Make me feel so.
ฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฮอนกูเกมมากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรากลับกันมาในเกม Zone โฟร์ Extreme นะครับทุกคนอ่ะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็วันนี้ผมจะมาทำคลิปลงดัน Park Arcade นะครับผมทุกคนอ่ะ ก็มันมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็คือการตามหาตัวอักษรภาษาอังกฤษนะครับผมก็คือนั่นก็คือ Zone Four นั่นเองนะครับผมทุกคนอ่ะ ก็จะผมขึ้นคนเออเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมทุกคนอ่ะนี่ครับผม อ่ะ แล้วก็วันนี้ผมจะมาทำการลงดันเจ้าตัว Park Arcade เจ้าตัวนี้นะครับผม เป็นตัวเริ่มแรกของตัว Z นะครับผมหรือตัว C นั่นเองนะครับทุกคนอ่ะ ก็เดี๋ยวผมง่ายๆครับวันนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากก็จะผมทำการลงดันเจ้าตัวนี้นะครับ ไปครับไม่รีรอแต่อย่างใดอ่ะ ก็ ผมจะลงสัก ห้ารอบละกันนะทุกคนแล้วเรามาดูกันว่า ตัว Z หรือตัว C ที่เขา บอกมานั้นมันออกยากหรือเปล่ามัน drop ยากไหมผมเห็นมีคนบ่นว่าโอ้ยากเกินพี่ชายอะไรนี่นั่นเยอะแยะตาม Facebook เลยนะทุกคน อ่าก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ drop ยากหรือเปล่านะทุกคนไปเราเริ่มกันเลยครับ ไม่ ไปเรื่อยๆ ไม่มีไปรัวๆไปตึงๆเราจะไปกันแบบยาวๆนะทุกคน ผมเอาสักห้าตาละกันนะครับ มา อืม นี่ ตัดล่างมาดิ ตายไหม ไม่ตายเหรอ โอ้โหคิดไม่ออก ปั๊บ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 วับวับอืม ไหนมาสีมาสีมาสีมา ตัดอย่างเดียวเราตัดอย่างเดียวนะตัดล่างอย่างเดียวนะ มาตัดล่างอย่างเดียว ไม่ออกเลยทุกคน หรือว่าออกตอนบอสก็ไม่รู้นะผมเคยได้ตอนบอสอยู่นะรอบหนึ่งรอบสองรอบนี่แหละ พวกสมุนไม่ค่อยออกใบ ใบบวกก็ไม่ค่อยออกนะ ไม่ค่อย drop แล้วนะ แต่ก่อนนี้ drop เยอะมากเลยทุกคน อย่างนี้ออกยาก มา ไม่ออกเหรอ โอ้ยากเกินไอ้หนู ไอ้ลุงลุงลุง ลุงลุงเก็บสวน มา เอ้ย โอ้โหไม่ติด ไม่ออกออกไปเนี่ยไปเนี่ยออกไหม ไม่ออกเยอะ อะไรวี ว่าแต่ก็ออกถือว่าออก drop ยากนะ วันนี้ผมลงแค่ Park Arcade ก่อนนะผมทุกคนเดี๋ยวต่อไปค่อยจะลง Road ให้ทุกคนได้ดูกัน แล้วก็ฮาเลม ตัดไปดิ ตัดไปดิได้อะ โอ้โหได้อะไรมาเนี่ยนินจา มาเรามาถึงผู้ดูแลสวนแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะ ulti ใส่ทีเดียวไปเลย Rolling Score นี่เป็นไงล่ะโหโหทำแอคไงแอคไง โชว์สาวอ้าวไม่โดนเฉยเฮ้ย ไส้แล้วไงฮอย ฮอยงำไส้แล้วไง ดีกว่าละกัน นี่ เฮ้ยโดนไม่เต็ม โอ้โห ตัดไปดิ ตายแล้วนะ โอ้ยอย่ากระแทกตูด ออกไปเนี่ย ไม่ออก ตาแรกไม่ออกนะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปตาสองกันเลย มาตอนนี้เราอยู่ที่ตาสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคน ตัดไปดิ ตัดล่างตัดล่างตัดล่างตัดไปดิตัดอีก มาช่วยลุ้นให้ผม ด้วยนะครับว่าไม่รู้ว่าตานี้จะได้หรือเปล่านะตาสองตัด ตัด ตัดไม่ตายอุ้ยอุ้ยอยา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  อุ้ยหลังหักหมด ตัดไปดิ ตัด ตัด ตัดล่างตัดล่าง ตัด ไม่ออกเหรอ ตัดเข้าไปตัดเข้าไป ยังไม่มาครับผมทุกคนยังไม่มานะ อันตีไปก่อน ตัด ตัด ฮิวก่อนแล้วก็ตัดตัดไปดี ตัด ตัด ยังไงไม่มาอีกแล้วนะ โอ้อีลุงไม่ใช่ปัญหาอีลุงไม่ใช่อีลุงไม่ใช่ปัญหาอุ้ยเจอลุงจับทุ่ม ว่าแล้วไง ตัด ตัดลุง ตัดเลยลุงยะใจโอ้โห ถ้ามวยปั้มด้วยลุง ปล่อยลุงเข้าไป ไปซะ โอ้โหไม่มาเฉย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหโห หลบได้ด้วย โอ้ย อืม ตัดบทไปสนลูกใคร ลุกมา ลุกมา ลุกมาไงลุกมาไงอะไรเรียบร้อยแล้ว ออกยากจังอะครับผม นี่ออกยากจริงออกยากจริง หรือว่าจะออกตอนบอสอย่างเดียวก็ไม่รู้นะ ตายสองไอ้ลุงไอ้หุงหัวโล้น ยังไงลุงหัวโล้น ลุงหัวโล้น โอ้ โอ้ยตอนนี้เราใช้เวลาไปเยอะนะครับสองนาทีแล้วนะ มา ใส่เต็มเหนียวเฮ้ยโอ้โห หลบเฉยวะ โดนกระทืบซะด้วยโดนกระทืบซะด้วยโอ้โหโหมั่วเดียว โอ้โห รู้มากเลยว่าบอส โอ้โหเสียบอสเยอะ โอ้โห โอ้โหโห เอาแล้วไงได้เอแล้วไงฮอน งานหยาบเลยฮอนแล้ว โอ้โห บอส บอสใจเย็นนี่หนูไอ้หนูน้อย โอ้โหมาให้ตั้งหลักตั้งหลักเลย โดนไปเอแล้วเฮ้ย โอ้รอบนี้ถือว่าเสียนะทุกคน เสียเวลาเยอะจริง ลูกผมติดเล่นไปนะ ไปเดี๋ยวไปรอบสามกันเลย มาตอนนี้ผมเอาจริงแล้วเมื่อกี้รอบสองเราเสียไปเยอะนะ เสียเวลาโอ้โห ผมจะไปแบบเร็วๆนะทุกคน อ๋อโหในที่สุดก็มานะครับผมทุกคน เจ้าตัว Z ตัวแรกนะครับผม จากการเล่นด่านสามนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อด่านสี่เลยทุกคน ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ด่านสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอ่ะ เรามาดูกันว่าด่านสี่รอบนี้เราจะได้หรือเปล่านะครับผม เออเฮ้ยโอ้โหมันรัดตัวว่ะเฮ้ย เดี๋ยวผมมาป้อนป้อนไหนวะ โอ้อย่างนี้ดิ โอ้โหเสียเนี่ย จัดเสียไปเนี่ย โอ้ยงามไส้ฮอนแล้วไง โอ้โหโดนตัวหลังซ้อนนะทุกคนโอ้จับกระแทกตูดแล้ว โอ้โห E เฮ้ยกด E ไปวะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งดีลงไปลงไปคุยล่างมะม่วง อ๋อได้อีกแล้วนะครับผม เอ๊ะหรือว่า ต้องเก็บ S แรง S ให้ได้รอบแล้วจะได้ตัว Z มานะ ก็เรามาดูกันรอบสุดท้ายนะว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับผมไปะเดี๋ยวเราไป ดูพร้อมกันเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้เรามาอยู่หน้าบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะได้อีกตัวหรือเปล่านะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมต้องรีบทำให้แรงเอส โอ้โหขอคิวรัวๆแล้วกันทุกคน โอ้ตัวเกะกะเยอะมากนะ ลุกมา โอ้โหได้ไหมเนี่ย ยัดไปก่อนไม่ให้ว่ะโอ้โห ยัดไปดิ โผล่ไหม โอเคก็โผล่นะครับทุกคน โอเคก็คือต้องทำให้ได้แรง S นะครับก็ถือจัดได้ตัว อักษรมาไว้ก็ก่อนนะครับทุกคน โอเคครับผมอ่าโอเคครับทุกคนก็ ผมไปทำการลงมาครบห้าตัวได้มาสามตัวนะครับอ่าไม่ใช่ดิห้ารอบได้มาสามอันนะครับทุกคน อ่า ก็เท่ากับว่ามันไม่ drop ยากครับทุกคนแต่ว่าอยู่ที่ความยากง่ายของแต่ละด่านด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็การบวก ของในตัวด้วยไอเทมของเรานะครับผมทุกคน ก็ทำให้ได้ rank S ก็จะได้มาไว้ครอบครองนะครับจากตัวอักษรทั้งสี่ตัวไม่ใช่ดิเออสี่ตัวแล้วก็ตัวเลขอีกหนึ่งตัวก็จะเป็นคำว่า Zone Four นะครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง HallCoolGamer กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me.